คือบอกคนนี้เขาไว้ว่าจะพาเขาไปส่งพี่นุ่นด้วยนางก็ปลุกตั้งแต่ 5:30 นั่นแหละ
วันนี้เป็นวันที่ 26 ตอนนี้เพิ่งจะ 6 โมง ไฟล์บินไปเชียงราย 7 โมงครึ่ง เที่ยวนี้ไปคนเดียวนะ เอ็มไม่ได้ไป เริ่มต้นวันหยุดยาวปีใหม่อย่างเป็นทางการ
ก็จะอยู่กับคูเปอร์แค่2คน แล้วก็วันนี้มีนัดทำเล็บก็จะเบื่อเบื่อหน่อย เป็นวันแรกที่พี่นุ่นไปเชียงราย เล็บเสร็จแล้ว เหมาะกับฉลองปีใหม่สวยๆเลย เรากำลังจะนอนแล้วนะคะ เราก็อยู่บนเตียงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้องคูบอยู่ตรงนี้ พรุ่งนี้ทำงานตื่นแต่เช้าเลยนะ
วันนี้อากาศดีนะ เมื่อเช้า 17 องศา แต่ว่าตอนเที่ยงๆเนี่ยก็จะมีแดด แต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนมาก ก็มีลมสบายๆ วันนี้วันจันทร์นะ แต่ว่าลูกค้าก็มาเรื่อยๆ คิดว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มหยุดปีใหม่กันแล้วอะ หลายๆคนก็น่าจะกำลังทำงานอยู่
8:30นะ จะเริ่มทำงานแล้วก็เย็นนี้ก็มีเรียนญี่ปุ่นนะคะ
เมื่อกี้ไปถ่ายรูปบราวนี่มาจัด prop ด้านนอกกับยีราฟก็ร้อนมาก เดี๋ยวจะให้ดู
นี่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 โอ้ยเป็นทะเลเลย
อ๋อ ดูวิวดิ ดีมาก โอ้ ทำไมทิ้งกระเป๋าทำไม
ร่วง
โอเคไหมนี่ โอเคไหม
โอเค โอเค
สวยไหม
<chuckles> สวยสวย
สวยสวยเหมือนที่คิดไว้ไหม
อ่าใช่
กินอะไร
กิน อะไรก็ได้ที่ไม่เสียเงิน พัดฉะไง
มีหรอ
ก็นี่ไง
เพิ่งเรียนญี่ปุ่นเสร็จนะคะ แล้วก็เพิ่งทำการบ้านเสร็จ เก่งไหม
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะได้อยู่ที่ร้านแล้วนะที่เชียงรายก็เดี๋ยววันนี้จะกลับไปกรุงเทพแล้วก็ไปเจอเอม
วันสุดท้ายของการทำงานแล้ว มันคือวันที่ 30 วันนี้จะได้เจอพี่นุ่นแล้ว เขาไปเที่ยวส่วนเราทำงาน
วันนี้ก็เป็นวันทำงานสุดท้ายของเอมแล้วสำหรับใครที่จะมาเที่ยวเชียงรายช่วงนี้นะอากาศกำลังดีไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ 16-17 องศาบนเขาบนดอยยิ่งอากาศเย็นกว่านะทะเลหมอกนี่แน่นๆเลยที่เที่ยวถ้าเป็นวันธรรมดาน่าจะเที่ยวสบายกว่าเพราะว่าจะไม่วุ่นวายคนจะไม่เยอะ กลับมาแล้วโอ้โหมีคนดีใจมากเลย
ฮัลโหล วันสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เราเริ่มต้นด้วยการมาเที่ยวที่ grand canyon ของชลบุรี คนเยอะไหมคะ
คนไม่เยอะเลย เพราะว่ามันกว้างมาก
เสียค่าเข้าไหม
ไม่เสีย เสียแต่ค่าที่จอดรถ 20 บาทใช่ไหมเมื่อกี้
20 บาท เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปไหนเนี่ย
ไปที่ภูเขาตรงนู้นน่ะ ที่คนเขาไปถ่ายรูปกันเยอะๆ แต่ว่ามันต้องเดินจากทางเข้ามาสักพักหนึ่ง
เห็นเขาบอกว่าถ่ายมุมนู้นก็คือจะปัวปังอลังนีมากดิฉันก็ต้องใส่กระโปรงปิวๆมาเพื่อให้แบบ ให้ลมมันตีพัดเนาะ
แต่ว่าเรามาถูกทางใช่ไหม
ก็น่าจะใช่
ไม่มีใครเดินมาตรงนี้เลยอ่ะ มีแต่เราแล้วอะ เราเดินเลยทางเข้าไป เพราะว่าทางเข้าไปข้างในอ่ะ มันดูเหมือนไม่ค่อยเป็นทางเข้าเท่าไหร่อ่ะ คือมันต้องมุดรั้วเข้าไป ส่วนทางที่สองก็ ต้องแหวกรั้วเข้าไปนิดนึง เนี่ยมันจะมีรอยโดนแหวกรั้วไว้ นิดนึง ใช่หรอ ไม่มีทางอ่ะ
ไม่ต้องไปไหมอะ
อ้าว
แต่ก็อยากได้รูปใช่ไหมยังไงอะเฮ้ยทางนี้มันเดินไปไม่ได้แต่ก็ดูเหมือน
ดูมันลำบากขนาดนี้เลยเหรอ
หรือว่าลองมุดไหม
หรอ
ปีนขึ้นอันนี้ไปเหรอ เอาไปไหมเบฟ
ใช่เหรอ อ่ะ
ฮะ
ไป
เบฟเข้าไปดูก่อน
ต้องเดินขึ้นบนนี้ไป
แล้วไงต่อ
อ่ะ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูแล้วกัน
ค่อยๆเดินนะ
คือใส่รองเท้ามาไม่ได้ พร้อมที่จะมาขึ้นเขาเลย ลื่นอ่ะ ใช่ แต่เขาว่าทางนี้แหละ เพราะว่า ขึ้นมาบนนี้แล้วมันมีทางเดินไปต่อ ใช่ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง เดี๋ยวจะช่วยยังไงดีวะ แต่ว่าตรงที่มันลื่นอะคือตรงนั้นแหละ อย่าเพิ่ง
แม่เพราะว่า
Stop it. Get some help.
ไม่ไปเหรอ
อันตรายอ่ะ
ส่งกระเป๋ามาก่อนไหม
ใช่
อ่ะ ลงมา
โอเคไป
นั่นคือ ตรงนั้น เราจะไปลงไปเดินข้างล่างไหม
ทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ แล้วเราก็อยากจะใส่ชุดสวยๆเพื่อคิดว่าแบบมันเดินได้อ่ะ คือมันน่ากลัวมากพอลัดเลาะเมื่อกี้ก็คือมุด เดินริมเหวมา แล้วด้านหน้าของเรานั้นก็เป็น หินงามที่เราจะมาดูกันว่าเราจะได้รูปปัวปังอย่างที่ เรา risk our fucking life over there
เมื่อกี้เอาโดรนขึ้นลมแรงมาก กลัวมากเลยรีบเอาลงมา มีคนตามหาทางเหมือนกันนะ ทุกคนงงกับการมุดรั้ว
สุดยอดมาก adventure สุด เราสวนกับคนที่กำลังจะเข้าไปเยอะมาก ก็มีคนหนึ่งถามว่าเราไปตรงนั้นยังไงอ่ะ เราก็แบบมุดรั้ว
ก็ไม่มีใครอยากจะเชื่อกับทางว่าแบบหนึ่งต้องมุดรั้วทำไมปากแดง
<laughs> แต่งหน้าเหรอ
หนึ่งต้องมุดรั้วสองต้องปีนขึ้นทางที่แคบแล้วก็ลื่น
ใช่ ลื่นมาก
หลังจากที่เรากลับออกมาเสร็จแล้วนะ เราเพิ่งเห็นว่าอ๋อมันมีทางที่ไม่ต้องมุดรั้ว คือตรงช่องเนี้ยรั้วมันเปิดอยู่เห็นป่ะตรงนี้แล้วเขาก็แค่ข้ามรั้วอันนี้เข้าไป แล้วก็เดินเข้าไปข้างในเราก็ต้องไปทางเดียวกันนั่นแหละ
แต่ว่าเราก็ทำให้คนมุดรั้วตามเราได้ถึง4 คนค่ะ
เขากลับออกมาเขาคงด่าเราตามหลัง
ด่าเรา แนะนำเลยนะ 1 รองเท้าผ้าใบ 2 ใส่กางเกงเนาะแล้วอะไรอีก
ร่มเอาร่มมาด้วยก็ได้ถ้ามาตอนเที่ยง
ลม ถือร่มขึ้นไปอย่างนั้นยังไงอ่ะ
พับไว้ก่อนไง
อ๋อเอาร่มแบบพับได้นะอย่าเป็นร่มแบบร่มอลังนี้นี่คือขึ้นตรงนั้นแล้วขึ้นไม่ได้ เช็คอินเรียบร้อยที่ Holiday Inn Suite ศรีราชานะคะ ก็ห้องใหญ่นะคะสบายมากนะคะ
ตอนนี้เราลงมานั่งทานข้าวกันที่ชั้น 8 นะคะ rooftop คือดีมากศรีราชาคนไม่เยอะไม่พลุกพล่าน
อืม
แล้วก็วิวดีมาก คือถ้าสมมติได้บิว <laughs> อะ วิวอะไทยออยล์แล้วก็คือมันก็สามารถที่จะมองทะลุไปที่แบบพัทยาได้อันนี้คือทะลุหน้าหนูไปเลยจ้ะแม่
ไทยออย
ก็คือพัทยาได้อีก
แล้วตอนนี้ก็ดีมากเช่นกัน
ใช
โต๊ะเราเป็นโต๊ะแบบ
่
มุมนี้เลย ที่แบบเห็นวิวด้านนี้ เขากำลังมีงานเทศกาลอาหารอะไรกัน แล้วก็เห็นวิวด้านนี้
ใช่ ยังไม่พอ เห็นวิวด้านนู้นด้วยค่ะใช่ ต้องขอบคุณพี่โตโต้เนาะ
เรานั่งรอที่นี่สักพักทานอาหารก่อน
ข้างบนมันเริ่ม4 ทุ่มแล้วก็จะค่อยๆกินแล้วก็ละเลียดแล้วเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปอาจจะแบบเอาของไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยไป refresh ตัวเองเชื่อมากว่า 3 ทุ่มครึ่งอีนี้ต้องแบบ
<laughs>
แน่ๆฉันคงไม่สามารถที่จะแบบ4 ทุ่มแล้วอะไรอย่างงี้แน่นอน 3 ทุ่มครึ่ง เชื่อมากว่า
Pan 5.
อีนี้ต้องแบบ
นี่เราขับรถมาจากศรีราชาเพื่อมากินที่นี่อ่ะ แต่ว่าดูคนดิ แต่ว่าเราขับรถมา40 นาทีเลยนะ
คือตับจับอย่างนี้เขาก็ไม่อยากกินอ่ะ
โอเค ถ้างั้นเราจะกินอะไรอ่ะ
เราจะวนกลับไปกินอพอลโลละ
แต่วันนี้ก็รถเยอะนะ คนไม่รู้ว่าที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้าง
จะรถว่างมากเพราะว่าทุกคนออกมาอยู่แถวนี้หมดแล้ว
หรือว่าจะไปกินร้านที่พี่โอโต้บอก
เออ
ครัวอะไรนะ สุกอะไร
ครัว วันศุกร์ น้องปื้อแล้ว หิวยัง
หิวแล้ว
Turn left.
มาถึงครัววันศุกร์แล้ว แต่เศร้ามาก
เพราะ
เพราะไม่มีโต๊ะนั่ง
อันนี้ก็ไม่เคยกินเนาะติ่มซำชมสวน อันนี้ไปก่อนไหม
อะไร นี่บ่าย 2:30แล้ว ยังไม่กินข้าวเที่ยง เรามีสระว่ายน้ำของเรา <sighs> แล้วก็ทะเล ดูสิ
เฮ้เช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ
สุดท้ายเราต้องมาลงเอยที่ KFC เพราะว่าไปร้านไหนร้านไหนก็ไม่มีอะไรให้กิน เราก็เลยแบบ หมดอารมณ์จะกินของอร่อยและรอมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะก็สั่ง KFC มากิน แต่ว่า ห้องเราอ่ะรวมเลาส์ด้วย แล้วหลังจากที่เรากิน KFC เสร็จเราจะไปกินต่อที่เลาส์